คุณผู้ฟังคะ หมอกและควันแยกกันไม่ออกฉันใด ก็เปรียบเสมือนเรื่องราวที่เรากำลังจะพูดคุยกับพี่หมอในวันนี้ที่พี่หมอบอกว่า หยุด เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ แยกกันไม่ออกฉันนั้นเช่นเดียวกันกับอาการที่เราพูดกันติดปากเสมอๆ นั่นก็คือภาวะสมาธิสั้น เดี๋ยวนี้นะคุณผู้ฟังไม่ว่าใครก็ตามที่ทำอะไรแบบจับจด ทำอะไรแบบว่าเออไม่โฟกัสอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็จะเหมารวมกันไปหมดเลยว่าเนี่ยเป็นโรคสมาธิสั้นเรียกว่าโรคด้วยซ้ำไป ซึ่งพี่หมอบอกว่ามันผิดตั้งแต่เรียกว่าโรคแล้วเพราะมันเป็นภาวะมันไม่ใช่โรค
อืม ใช่
และอาการที่เราเจอกันอยู่ทุกวันนี้บางทีมันไม่ใช่สมาธิสั้นด้วยซ้ำไป มันเป็นอาการอย่างอื่น แต่เราดันไปเหมารวมว่าเขาคือสมาธิสั้นแล้ว แน่นอนที่สุดค่ะเกริ่นกันมาสักขนาดนี้คนที่จะให้ข้อมูลกับเราดีที่สุดไม่ใช่ใครอื่น นั่นก็คือพี่หมอนวพจน์สิริโสมสกุลชัย ผู้เชี่ยวชาญด้านศัลยกรรมระบบประสาทสมองและไขสันหลังนะคะ และท่านเป็นกรรมการผู้จัดการและแพทย์ที่ปรึกษาบริษัทกายรักษ์จำกัด สวัสดีค่ะพี่หมอ
สวัสดีครับ
เกริ่นมาสักขนาดนี้พี่หมอบอกว่าใช่เลยใช่เลย เพราะหลายๆคนตอนนี้เหมารวมทุกสิ่งทุกอย่างที่เจอบนโลกใบนี้ว่าเธอมันสมาธิสั้นกันไปหมดแล้ว แล้วมันไม่ใช่โรคด้วย
อือฮึ อือฮึ
มันคือภาวะพี่หมอให้ข้อมูลกับเราหน่อยสิคะเชิญค่ะ
อืม เอ่อ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของภาวะสมาธิสั้น
ค่ะ
สมาธิสั้นเป็นภาวะไม่ได้เป็นโรค
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยพอเป็นภาวะปุ๊บเนี่ยคำจำกัดความของภาวะก็คือมันเกิดขึ้นได้จากหลายสาเหตุ
อืม
ทีนี้พอพูดถึงสมาธิสั้นทุกๆครั้งเราก็จะนึกถึงเด็ก
ค่ะ
ซึ่ง เอ่อ พ่อแม่ส่วนใหญ่คือถ้า หนึ่ง ลูกมีพัฒนาการที่ผิดปกติ ลูก เอ่อ ใช้คำว่าอะไร ซนกว่าชาวบ้านเขา
อา อา
นึกออกไหมครับ เอ่อ อยู่ในห้องเป็น เอ่อ ตัวหัวโจกร้ายกาจ
ตัว ตัวจี๊ดตัวจี๊ด
อ่าตัวจี๊ดอ่า
<chuckles>
ชวนเพื่อนคุย อ่า นั่งไม่นิ่ง ไม่อยู่กับที่ อะไรประมาณนี้ ก็จะส่วนใหญ่ก็จะเอาไปปรึกษาแพทย์
ค่ะ
อ่า แพทย์บางทีเนี่ย แพทย์ก็จะชี้แจงทางครอบครัวด้วยคำศัพท์เบาๆว่า อ๋อ น้องมีอาการของสมาธิสั้น
อา
แต่ทีเนี้ยพอพูดกันบ่อยคำว่ามีอาการของสมาธิสั้นเนี่ย อ่า ก็เข้าใจกันว่าสมาธิสั้นเนี่ยมันเป็นโรค ซึ่งจริงๆอ่ะมันไม่ใช่โรค
ค่ะ
มันเป็นแค่อาการ
อืม
เป็นแค่ภาวะ
ค่ะ อืม
ทีนี้เราก็จะมาคุยกันเรื่องของและไอ้สาเหตุจริงๆของอาการสมาธิสั้นเนี่ยมันเกิดจากอะไร
อืม
นะครับ เราจะแบ่งสาเหตุการเกิด อาการสมาธิสั้นเนี่ยเกิดจากสองเรื่อง
ค่ะ
หนึ่ง เกิดจากการทำงานของสมองที่มันผิดปกติ
อืม
จากโครงสร้างสมองมันผิดปกติ
อา ผิดที่โครงสร้างสมองผิดปกติเลยอืม
อ่าผิดที่โครงสร้างเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวทุกๆครั้งที่เราจะคุยกันเนี่ยเราจะคุยกันเรื่องสองด้าน
ค่ะ
เสมอก็คือหนึ่งโรคหรืออาการที่เกิดจากโครงสร้างของสมองที่ผิดปกติเลยทำให้การทำงานของสมองมันผิดปกติ
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
กับอันที่สองโครงสร้างปกติดีแต่ว่าการทำงานผิดปกติก็เลยทำให้ภาพรวมที่ฉายออกมาเนี่ยมันผิดปกติ
อา อืม
ทีนี้อาการสมาธิสั้นเมื่อเราพูดถึงสมาธิสั้นในเด็กมันก็จะแยกเป็นสองกลุ่มง่ายๆ
ค่ะ
ก็คือหนึ่งกลุ่มที่มีโครงสร้างทางสมองผิดปกติ
อา
พี่หมอกำลังหมายถึงน้องที่มีพัฒนาการที่ผิดปกติน้องที่มีภาวะพัฒนาการช้าเราจะพบว่า
อา
ร้อยเปอร์เซ็นต์ พูดอย่างนี้ได้เลยเด็ก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่มีพัฒนาการช้าจะมีอาการอยู่ไม่นิ่งอยู่ไม่สุข
อืม
แล้วพวกพ่อพ่อแม่แม่แล้วเวลาไปคุยกับคุณหมอก็ลงความเห็นกันว่าน้องมีภาวะสมาธิสั้นซึ่ง
ค่ะ
อันเนี้ยมันเป็นมันเป็นอาการนะครับมันไม่ได้มันไม่ได้เป็นโรคเพราะตัวโรคจริงๆของเขาคืออ่าโรคพัฒนาการช้าจากโครงสร้างสมองที่มันที่มันผิดปกติ
ค่ะ อ๋อ นั่นคือตัวโรค แต่สมาธิสั้นนี่เป็นอาการหนึ่งของโรคนี้
ใช่ ใช่ ใช่ถูกต้องถูกต้องเพราะว่าอ่าถ้าเป็นภาวะสมาธิสั้นที่ไม่ได้มีความผิดปกติของโครงสร้างจริงๆเนี่ยน้องจะไม่มีปัญหาเรื่องอื่น
อืม ค่ะ อืม
น้องจะไม่มีปัญหาเรื่องของการสื่อสารเรื่องของการเข้าใจบริบททางสังคมน้องจะไม่มีปัญหาเรื่องการอ่านการเขียน
อืม
การคำนวณหรือว่าอะไรต่างๆน้องจะปกติดีเพียงแต่ว่าน้องจะมี feeling คล้ายๆกับว่าไม่ใส่ใจหรือว่าอยู่นิ่งไม่ได้
อืม อืม
เป็นอย่างนั้นซะส่วนใหญ่
ค่ะ
ทีนี้เราพอเรารู้แล้วเนี่ยว่าอาการสมาธิสั้นเนี่ยมันมีสาเหตุมาจากสองสาเหตุ
ค่ะ
เราก็ต้องหาสาเหตุให้เจอก่อนว่าสรุปแล้วสาเหตุมันมาจากอะไร
อืม อา
อ่ะถ้ามันมีอาการของลักษณะของอ่าการพัฒนาการด้านอื่นร่วมด้วยมีพัฒนาการช้าอันเนี้ยค่อนข้างแน่นอนว่าน้องจะมีปัญหาด้านโครงสร้าง
ค่ะ อืม
อันเนี้ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยแต่ว่า
อืม
ถ้าไม่มีปัญหาด้านอื่นเลย
ค่ะ
ก็ยังไม่ได้การันตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับว่าน้องมีปัญหาด้านโครงสร้างหรือเปล่า
อืม อืม
ดังนั้นในเด็กที่มีอาการสมาธิสั้นที่ไม่ได้ถูกจัดอยู่ว่าเป็นลักษณะของพัฒนาการช้า
ค่ะ
สิ่งที่ควรทำก็คือการไปทำเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์สมองเพื่อพิสูจน์ทราบว่าน้องมีโครงสร้างที่ผิดปกติไหม
เพื่อให้หาสาเหตุที่แท้จริงให้เจอ
พอหาสาเหตุที่แท้จริงให้เจออย่างที่ดิวพูดเนี่ยมันก็จะบอกถึงการทำนายโรค
ค่ะ อืม
การทำนายโรคของพี่หมอคือหายขาดหรือไม่หายขาด
อืม
อาการจากที่บอกแล้วว่าถ้ามันเกิดจากความผิดปกติในการทำงาน
ค่ะ
ไม่ได้เกิดจากความผิดปกติจากโครงสร้าง เราสามารถที่จะฟื้นฟูการทำงานของสมองให้กลับมาเป็นปกติได้
อืม กละ
มันก็เป็นแบบเดียวกับคนที่มีภาวะซึมเศร้าภาวะวิตกกังวลเหมือนกันเกิดจากการทำงานของการสร้างสารสื่อประสาทที่มันผิดปกติ
อืม ค่ะ อืม
เพียงแต่ว่ามันเป็นเรื่องตลกที่ว่าคือถ้ามันเกิดในเด็กแล้วมันไม่ได้เป็นภาวะซึมเศร้าไม่ได้เป็นภาวะวิตกกังวลแต่มันกลายมาเป็นภาวะสมาธิสั้นซึ่ง
ค่ะ อืม
ตอนนี้ยังไม่มีคำอธิบาย
ว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนี้
ได้นะครับว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ทั้งๆที่มันเป็นสารตัวเดียวกันนะดิว
ค่ะ อืม
เรื่องนี้มันเป็นเรื่องแปลก
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเมื่อไหร่ก็ตามลูกคุณได้รับการวินิจฉัยว่ามีภาวะสมาธิสั้นคุณควรจะต้องรู้ว่าลูกคุณหนึ่งเป็นพัฒนาการช้าหรือเปล่า
อืม
หรือว่าเป็นภาวะสมาธิสั้นอย่างเดียวโดยไม่มีภาวะของพัฒนาการช้าเป็นโรคพัฒนาการช้า
อืม ค่ะ
นี่ออกไหมครับพอเรารู้แล้วปุ๊บก็ควรที่จะไปทำเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์สมองเพื่อพิสูจน์ทราบว่าโครงสร้างมันผิดปกติไหมถ้าโครงสร้างปกติดีทางเลือกในการรักษามันก็จะใช้คำว่าอะไรค่อนข้างชื่นใจกับครอบครัวก็คือถ้ามันไม่มีความผิดปกติลูกคุณหายแน่
อืม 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 อืม
เพียงแต่ว่าจะหายเมื่อไหร่
สาม สามารถคาดการณ์ผลลัพธ์ได้ประมาณหนึ่งแหละ
ใช่ว่าว่ากลับมาเป็นอ่าคนปกติที่แบบไม่ยุกยิกยุกยิก
แสดงว่าถ้ามีปัญหาที่โครงสร้างนี่มันไม่หาย
ไม่หายครับ
ยังไงก็ไม่หาย
ยังไงก็ไม่หายใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเรารู้แล้วว่าเขาจะหายหรือไม่หายเนี่ยแนวทางการดูแลมันก็จะต่างกัน
อืมค่ะ ค่ะ อืม
นึกออกไหม
ค่ะ
ในเด็กที่ไม่มีความผิดปกติทางด้านโครงสร้างเลย ตอนนี้ วิธีการรักษาก็คือ หนึ่ง รักษาด้วยยา
อืม
สอง ใช้คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าในการรักษา
อืม
ซึ่งการใช้คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าในการรักษาเนี่ย ตอนนี้เรียนกันตามตรงว่ามันยังไม่ได้รับการรับรองจากองค์การอาหารและยา
ค่ะ
เพียงแต่ว่า เอ่อ สาเหตุการเกิดอ่ะ มันเป็นแบบเดียวกันกับที่ เขารับรองไปแล้วอ่ะ
อืม
ดิวนึกออกไหม เขารับรองว่า เอ่อ คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าสามารถที่จะบำบัดให้ภาวะซึมเศร้ามันดีขึ้นได้อันนี้
อืม กลุ่มอาการในผู้ใหญ่
ถูกต้อง แต่ว่าพอในเด็กเนี่ย
อืม
ประเด็นคือว่า มันไม่ได้มีการทดลองต่อแล้วก็ติดตาม ติดตามต่อ คือที่แน่ๆคือ มันทำทีเดียวไม่จบ
อืม
นั่นจึงเป็นเหตุผลว่ามันเลยยังไม่มี การ ทำวิจัยที่จะต้องใช้เวลายาวนานว่า เออ เฮ้ย เออ มันจะต้องทำไปถึงเมื่อไหร่
อืม
นึกออกไหม
แสดงว่าตรงนี้อ่านในมุมของคนที่มีความกังวลอยู่แล้ว แล้วพอรู้ว่ายังไม่ได้รับการรับรองแบบนี้ เขาบอก อ้าว แสดงว่ามันมี side effect กับเด็กหรือเปล่า?
เอ่อ side effect อ่ะมันไม่มีหรอก
ค่ะ
เพราะว่าทุกงานวิจัยไม่พูดถึง side effect ที่เกิดกับเด็กเลย
อืม
เอ่อ ตอนนี้งานวิจัย ที่ใช้คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าในการบำบัดสมาธิสั้นเนี่ย มี ค่อนข้างเยอะมีเป็นหมื่นๆ
ค่ะ
เป็นหมื่นๆฉบับ แล้วก็ เอ่อ ยืนยันว่ามันใช้คำว่าอะไรอ่ะ มันสามารถที่จะบำบัดให้กลับมาดีได้
ฟื้นฟูได้
ฟื้นฟูได้
ค่ะ
ลดยาลง บางคนเลิกยา
อา
บางคนเลิกยาไปเลย เพียงแต่ว่ามันไม่ได้ทำยาวนานพอว่าเมื่อไหร่จะหยุด
อืม อื
เมื่อไหร่จะหยุด
ม อืม
แต่ว่าการทานยาซึ่งมันมีมานานแล้วเนี่ย มันมีตัวเลขที่แน่ชัดว่า อายุ ยี่สิบห้า
อือ
เลิก สมองกลับมาเป็นปกติที่อายุ
อืม อ๋อ
ยี่สิบห้า ด้วยการรักษาด้วยยานะแต่ว่าใน
ค่ะ ๆ
คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่เอามาแทนยา
นั่นแหละ
มันยังไม่มีใครมันทำนานพอ
อืม
เพราะว่า คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่ เอามาใช้บำบัด ภาวะสมาธิสั้นเนี่ย มันเพิ่งจะทำมาได้ราวๆประมาณ สิบ ปี
อ๋อ มันก็เป็นนวัตกรรมใหม่ด้วยแหละ
ใช่
ค่ะ
มันเพิ่งมา สิบ ปีแล้วช่วงปีหลังๆเนี่ยคือออกไปในแนวทางเดียวกันหมดคือว่า
อืม
สามารถที่จะใช้คำว่า หนึ่ง ลดขนาดยาที่ทาน
อืม
ความเสถียรของอาการมีเยอะกว่า
ค่ะ
แล้วก็ทำให้ เกิดการพัฒนาทางด้าน สมองด้าน ไอ คิว ได้ดีขึ้นกว่าถ้าเอามาเทียบเทียบกันทั้งสองกลุ่มเพียงแต่ว่าเขายังไม่รู้ว่า เขาจะต้องใช้อะไรเป็นตัวชี้วัดว่าเออเฮ้ยมันดีพอมันดีพอจนไม่มีอาการแล้ว
อืม คือแนวโน้มมันไปในทิศทางที่ดี
ใช่ถูกต้อง
แล้วก็ผลงานวิจัยของทุก ๆ ฉบับเป็นหมื่น ๆ ฉบับอย่างที่พี่หมอบอกเนี่ยคือมันไปในทิศทางเดียวกัน
ใช่ ใช่ ใช่
นี่เลยการันตีได้ในเบื้องต้นว่า มันเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับการใช้ดูแลฟื้นฟูกลุ่มเด็กพวกนี้อยู่ดี
คือตอน คือตอนนี้เนี่ยที่กายกายลักษณ์ดูแลเด็กภาวะสมาธิสั้นที่เข้ามาบำบัดด้วยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าอยู่ทั้งหมดประมาณเจ็ดราย
อืม
อ่าเจ็ดรายเนี่ยการพัฒนาเกี่ยวกับเรื่องของ ความใส่ใจสมาธิโฟกัสงานแล้วก็การตัดสินใจเนี่ย อ่า ต้องใช้คำว่าดีขึ้นมากมายแล้วก็
อืม
ไม่ได้ทานยาแล้ว
อื
คือหยุดยาคือหยุดยาคือหยุดยาที่เป็นยาหลักของ
ม
อ่าการรักษาภาวะสมาธิสั้นไปแล้วคือไอยาลิทาลีนซึ่งตอนนี้ยาลิทาลีนขาดตลาด
พี่หมองั้นถ้าเปรียบเทียบแบบนี้ เอ่อ ผลลัพธ์ของการใช้ยาและคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ย เหมือนวัตถุประสงค์ของการใช้ยาและคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า มันเหมือนกันหรือต่างกันยังไงคะพี่?
เอ่อ วัตถุประสงค์ของการใช้คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยก็คือการไปปรับจูนสมอง ให้กลับมาสร้างสารสื่อประสาทให้ได้เป็นปกติ
อืม ค่ะ
จุดประสงค์ของการให้ยาคือ ไป ปรับปรุง การ ดูดกลับ ของสารสื่อประสาทที่มีอยู่น้อย ให้มันค้างอยู่นานๆเพื่อรอว่า <coughs> เมื่อไหร่ สมองจะกลับมาทำงาน
อืม
นั่นมันหมายความว่าคืออันหนึ่งอ่ะ ประคองเพื่อรอให้
ค่ะ
เจ้าตัวกลับมาทำงานเอง
ค่ะ
ในขณะที่คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าคือแบบ ไปจัดการว่า
ไปตรงจุดเลย
อ่าถูกต้องเฮ้ยคุณกลับมาทำงานนะคุณต้องการอะไรเพิ่มไหม
อืม อืม ซึ่งใน ในทุก ทุกคนในกลุ่มเด็กทุก ๆ คนที่เจอภาวะเหล่านี้นะคะ สามารถใช้วิธีการรักษาได้ทั้ง สอง แบบไหมคะ หรือต้องมีการประเมินกันเป็น case by case?
คือโดยส่วนใหญ่เนี่ย ในเจ็ดเคสที่เข้ามาหาพี่หมออ่ะคือครอบครัว concern หรือว่าเป็นกังวลเรื่องของการทานยาแล้วมันมีผลแทรกซ้อน
ค่ะ
ผลแทรกซ้อนของการทานยา ที่พ่อแม่ส่วนใหญ่ ก็คือเด็กหงอยคือ
อืม
มันก็เป็นเรื่องตลกนะ ซนก็กังวล
<chuckles> ซึมมากไปก็กังวล
พอกิน พอกินยาแล้วหงอยก็กังวล
เออ
แต่ที่เขากังวลมากที่สุดเลยคือลูกเขากินไม่ได้
อา
อ่า เป็นอะไรที่พ่อแม่ทุกคนเป็นเหมือนกันหมด ต้องใช้คำนี้ เมื่อไหร่ก็ตามที่ลูกกินไม่ได้เนี่ย
อืม
โอ้พ่อแม่เดือดร้อนมาก
อืม
แล้วก็พอธรรมชาติคือเด็กเนี่ยมันก็ต้องเล่นต้องสนพอเด็กได้รับยาไปแล้วก็นั่งหงอยๆลอยๆอะไรประเภทแบบเนี้ยส่วนใหญ่พ่อแม่ทนไม่ได้
ค่ะ
แล้วพอเริ่มกินไม่ได้มีอาการแทรกซ้อนอย่างอื่น
อืม
เด็กบางคนมีอารมณ์ก้าวร้าวรุนแรง แต่ว่าไอ้อารมณ์ก้าวร้าวรุนแรงเนี่ยโดยส่วนใหญ่มันมักจะเกิดในช่วงต้นๆของการได้รับยาเท่านั้นผ่านไปสักประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ร่างกายพอมันปรับตัวได้อาการเหล่านี้มันก็จะหายไป
อืม
ส่วน
อืม
การกินแต่ละครั้งที่ทำให้หงอยทำให้กินข้าวไม่ได้เนี่ยส่วนใหญ่จะเกิดทุกครั้ง
อืม
แล้วก็มันก็ต้องใช้คำว่าอะไรอ่ะปรับขนาดยาให้มันพอดี ซึ่งมันยากอ่ะ
อืม เพราะฉะนั้นด้วยแนวทางที่เราพูดมา การดูแลฟื้นฟูกลุ่มเด็กที่มี เอ่อ ภาวะสมาธิสั้นนะคะ มันมีอยู่ สอง ทางเลือกในปัจจุบันนี้ นั่นก็คือเรื่องราวของการใช้ยาและใช้คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าแต่ผลลัพธ์ที่คุณคาดหวังมันก็ขึ้นอยู่กับวิธีที่คุณเลือก
อืม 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 อือฮึ
ว่าคุณจะรอ
อืม
หรือคุณจะอยากให้มันแบบว่าทำทันที <chuckles> นะ
อือฮึ
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่คุณจะต้องเลือกเอา
ใช่เอ่ออันเนี้ยที่พี่หมอพูดเน้นเนี่ยคือในน้องที่ไม่ได้เป็นกลุ่มเด็กที่เป็นพัฒนาการช้า
ค่ะ
ถ้าน้องที่เป็นกลุ่มเด็กพัฒนาการช้าน้องมีความผิดปกติทางด้านโครงสร้าง การใช้คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเราจะใช้อีกแบบหนึ่ง
อืม
มันจะไม่มันจะไม่เหมือนกันวิธีการบำบัดมันจะไม่เหมือนกัน
อืม
แต่ทั้งนั้นทั้งนี้เนี่ยการที่คุณพ่อคุณแม่คาดหวังว่าคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าจะเป็นพระเอก
ค่ะ
มันก็จะเป็นแค่เครื่องช่วย คือพูดง่ายๆมันก็เป็นยาตัวหนึ่งอะ
ค่ะ
เพียงแต่ว่ามันไม่ได้กินทางปากนึกออกไหมอ่าเราเราใช้ในการกระตุ้นสมอง
อืม
เพราะฉะนั้นพัฒนาการอย่างอื่นหรือว่าการปรับปรุงอย่างอื่น
ค่ะ
การเข้าพบนักกิจกรรมบำบัด การเข้าพบจิตแพทย์ในการเรียนการฝึก
ก็ยังจำเป็นอยู่
ที่จะใช่ที่จะต้องรู้จักควบคุม
อืม
อารมณ์ตัวเอง มันยังมีความจำเป็นอยู่
อืม
ไม่ใช่ว่าอ่ามาถึงปุ๊บแล้วก็บอกทางกายรักษ์ว่าอ่ะฝากจัดการด้วยแล้วอย่างอื่นฉันไม่ทำอะไรแล้วนะอันนี้ถูก
ช่วยเสกให้หน่อยเสกไม่ได้นะ
ใช่ถูกต้อง
ย้ำไว้ก่อน <chuckles>
ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นเข้าไปปรึกษาพี่หมอดีกว่า เท่าที่ดูฟังดูคือมันมีความเปราะบางนะพี่หมอ
อืม
มันหลายเรื่องแล้วมันต้องพิจารณาจากเด็กเป็นเคส by เคส
อืม
อย่างที่บอกว่าแม้แต่สาเหตุที่เกิดเนี่ยมันก็มีหลายสาเหตุด้วยอะไรด้วย ก็อยากให้ไปพูดคุยกับพี่หมอโดยตรง
ใช่คือภาวะสมาธิสั้นที่คุณรับรู้อะ
ค่ะ
แล้วที่หมอท่านอื่นแจ้งคุณน่ะอาจจะไม่ใช่ภาวะสมาธิสั้นแท้ๆสำหรับพี่หมอก็ได้
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นหนึ่งพี่หมอต้องเห็นน้อง
ค่ะ
ต้องได้อ่ารับการประเมิน
ค่ะ
อ่าทั้งครอบครัวและก็ทั้งน้อง
ค่ะ
ว่ามันมีอะไรผิดปกติหรือเปล่ามันจะได้ชี้ชัดว่าแผนการรักษามันจะต้องทำอะไรกันแน่
ค่ะ เพราะฉะนั้นเข้าไปปรึกษาพี่หมอกันได้ อย่า walk in เข้าไปนะ โทรเข้าไปก่อน
ใช่
นัดหมายกันก่อนนะคะ สอง สาขาของพี่หมอค่ะ สาขาแรกที่สุราษฎร์ธานีค่ะ ศูนย์ เก้า เจ็ด แปด เจ็ด สี่ เจ็ด สี่ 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 นะคะ ศูนย์ เก้า เจ็ด แปด เจ็ด สี่ เจ็ด สี่ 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 และที่นครศรีธรรมราชของเราค่ะ ตั้งอยู่ที่สิรินครสแควร์นะคะ เยื้องๆกับสเวนเซ่นนั่นเอง ศูนย์ หก สาม สอง แปด เก้า สาม ห้า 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 ค่ะ ศูนย์ หก สาม สอง แปด เก้า สาม ห้า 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 วันนี้ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ สำหรับผู้เชี่ยวชาญด้านศัลยกรรมระบบเอ่อประสาทสมองและไขสันหลังนะคะ กรรมการผู้จัดการและแพทย์ที่ปรึกษาบริษัทกายรักษ์จำกัด คุณหมอเจ้าประจำของเราที่ไม่ให้ข้อมูลกันทุกๆสัปดาห์เลย พี่หมอนวพจน์สิริโสมสกุลชัยขอบพระคุณค่ะ คุณผู้ฟังค่ะช่วงหน้าอยู่กันต่อกับพี่บอลธินกฤษเบ้าประเสริฐกุลนะคะ และดิวจะกลับมาเอ่อเติมความบันเทิงและสาระให้กับคุณผู้ฟังอีกครั้งในช่วงบ่ายโมงกับอสมทเพื่อชุมชน สำหรับชั่วโมงนี้ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ